ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ได้เข้ามาที่ไร่สามหนองนะ ก็จะมาเดินดูต้นยางนาหน่อย อันนี้ก็มันก็จะเที่ยงละ ก็ไม่ได้เตรียมข้าวมานะครับผม ก็มี น้ำมาขวดหนึ่ง กาแฟก็กินจนกาแฟหมดอะเหลือแต่น้ำแข็งก็ใส่น้ำ ก็มีนี่มาขนมปัง ซื้อจากเซเว่น ขนมปังไส้ลูกเกด จะเข้ามาดูว่าคนดูแลสวนก็ได้เข้ามาไหมวันนี้เขาไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวก็จะกินขนมปังเสร็จก็จะนอนพัก นอนเล่นสักนิดนึง แต่ตอนบ่ายจะลงไปดูต้นไม้หน่อย อันนี้ ขาดไม่ได้เลยนะ มีด เอาไว้ เดินสับนู่นสับนี่ไปเรื่อยๆ นี่ก็จะนั่งเล่นโทรศัพท์นะแต่ว่าสัญญาณมันอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ว่าแล้วเบอร์คุ้น
แต่ก็
ที่
พอพอดูได้อยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวมากินขนมปังกัน อ่ะมาทานด้วยกันครับผม แค่นี้อยู่ท้องอยู่นะแต่ทีนี้ว่า น้ำนั่นแหละ มีมาแค่ ขวดเล็กแล้วก็ แค่นี้ ได้ได้ได้พอได้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของ ของไร่นะ เนี่ยฮะ ที่เห็นต้นวิบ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 นนจะเป็นต้นยางนานะต้นเตี้ยๆเล็กๆ ส่วนด้านนู้นจะเป็นยูคาของ อีก เจ้าหนึ่งส่วนเขานู้นก็จะเป็น เขตอุทยานทับลาน ตรงที่ผมพักนี่ก็จะมี มีมะละกอฮะ สองสามต้นอยู่ก็มีต้นนี้ ต้นนี้ก็คนกินบ้างช้างกินบ้างฮะแบ่งกัน อันนี้ก็จะมีเป อันนี้จะเป็นต้นมะขามฮะต้นเนี้ย อนาคตเนี่ย ผมว่าจะทำบ้านบนนี้บ้านต้นไม้บนนี้ แต่ขอให้ต้นมะขามมันสูงอีกนิดนึง สูงอีกหน่อยฮะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า อ่า อะไรอะคล้ายๆผ้าใบของคนดูแลสวนอะ ที่เขาเข้ามาทำไร่มันนะเขาจะมาพักที่นี่ ตอนกลางวันนะแต่กลางคืนไม่ได้นอนนะ กลัวสัตว์ ส่วนด้านนี้เขาที่เห็นฮะ โดยเฉพาะตรงนี้ จะเป็น เอ่อ เขาว่าจะมีถ้ำคอมมิวนิสต์นะ มีอยู่ที่เขาลูกนี้ฮะไม่ไกลฮะ แต่ถ้าผมมีโอกาสให้คน นำทางไปผมจะทำคลิปถ่ายให้ดู ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น มันจะรกไปหน่อยฮะตอนนี้ปลูกทั้งไม้แดงทั้งประดู่ปนๆกันนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ ก็จะภูเขาจะล้อมรอบนะถึงภูเขามันจะไม่ได้ สลับซับซ้อนอะไรแต่ก็ สวยงามนะผมว่าช่วงหน้าฝนนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ช่องซูโม่กับปู่นพก็ให้ดูบรรยากาศ ของสวน ที่ได้เริ่มทำการปลูกต้นไม้ป่า จริงๆเริ่มปลูกมาตั้งแต่ปีหกห้านะ แต่มันตายเยอะโดยเฉพาะ ไอ้ส่วนที่อยู่บนเกาะ โอเคนะครับสวัสดีครับ